ดวงดาวลี้ลับ เป็นดาวสงบสุขที่มีอยู่7ดินแดนด้วยกัน
แต่สุริยาตะวันฉายแห่งดินแดนดวงอาทิตย์ที่อยู่ตรงใจกลางเกิดเหตุอาเพศ
แย่แล้วแย่แล้ว แบบนี้ต้องถึงการวิบัติแน่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง พวกเราต้องกอบกู้ไว้ได้
แต่เราจะทำได้
แต่เราจะทำได้จริงเหรอ Right Beyond อาณาจักรแห่งความบันเทิงที่เหนือกว่า ภูมิใจเสนอ
その気やる気気合十分未熟半熟魅力満点。その気やる気気合十分未熟半熟のびのび盛り。知識経験ないけれどキャラとハートがおまかカバー。とにかく一歩さらりと二歩目三歩進んでダダッとダッシュ。ついてない日があったとしてもカリリコンペトで気分リセット。
เจ้าหญิงแฝดแห่งแดนมหัศจรรย์
Never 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 ever ever give up。みるみるみるステップ。プリンプリンプリンセス。知識経験ないけれどキャラとハートがおまかカバー。その気やる気気合十分未熟半熟魅力満点。その気やる気気合十分未熟半熟のびのび盛り。とことんプリンセスよ。
ฮะ เดี๋ยวก่อน เอคลิป ช่วยด้วย แย่แล้วล่ะไฟ ทำไงดี ไฟ แย่จังเลย เอาไง
ไปขอให้พระราชาดินแดนเมล็ดพันธุ์ช่วยดีกว่า
อ๋อจริงด้วยสิ แต่ว่าทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะครับ
ก็อีแต่เอคลิปนั่นน่ะสิคืนเราไปเล่นงานเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าเขาจะมาไหมไหนเราก็ไม่รู้หรอก
ไอ้พูดเป็นเล่นนะ
ไม่นะ ถ้าคนนั้นน่ะทั้งปากร้ายนิสัยก็ไม่น่าคบทั้งเลือดเย็นเย็นชาแถมยังโหดเหี้ยมเกินคนอีกด้วยนะแล้วป่านเนี่ยไม่รู้ว่าไฟจะเป็นยังไงบ้างนะสิ เฮ้ย โอ๊ยไม่นะไม่นะแบบนั้นไม่เอานะ เราต้องรีบไปตามหาให้เจอเลย
เขาต้องทิ้งรอยเท้าเอาไว้แน่เราตามรอยเท้าไปแล้วกันนะ
ตอนประสบการณ์สยองในป่าน่ากลัว
ประสบการณ์สยองในป่าน่า
เอ้ยรอยเท้าหายไปแล้ว
ฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยเท้าเหมือนกันครับ แสดงว่าสองคนนั่นน่ะต้องอยู่ในแม่น้ำแน่ๆเลย
โอ้ยไฟ ไฟ ทำไงดี หรือว่า ป่าเนี้ยคงโดนเล่นงานจนร้องลั่นป่าแล้วละมั้ง ทำไงดีแย่แน่ๆเลยแย่แน่ๆเลย ทำไงดีฟ้าเธออยู่ไหนตอบฉันด้วย
ท่านไฟ
เออจ้า
มีเสียงตอบกลับมาด้วย
เออใช่ไฟ
ท่านไฟ
จ้าจ้านั่นไง
ทางโน้นครับทางโน้น
เรารีบไปแล้ว
รอผมด้วยครับ
ใจเย็นๆ
โอ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ฉันก็อยากจะถามอยู่เหมือนกันนะ
ฮะ
ปกติเนี่ยมันไม่เคยพยศแบบนี้เลยอ่ะ
จะบอกว่าเป็นเพราะฉันทำให้นายหลงทางอย่างนั้นเหรอ ขอโทษนะฮะ
เอาละ
อ๋อ มันก็เชื่องเหมือนกันนะเนี่ย น่ารักจัง นี่แล้วมันชื่ออะไรเหรอ คนพูดด้วยก็ไม่ยอมพูดด้วย ฮะ เฮ้ยฉันขอป้อนบ้างสิ อ้าว ฮะ เอากินสิโอ้กินสิ โอ้ยทำไมไม่กินล่ะ ฮะ กินแล้วแกนี่ก็เชื่องดีเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ เดี๋ยวสิจะไปไหนนะนี่ บอกกันมั่งสิ โอ้ย เอ้ย รอฉันด้วยสิ นี่จะทำอะไรนะ
กลับไม่ทันแล้วนะ คืนนี้เราคงจะต้องค้างแรมที่นี่
อ๋อเหรอจะหาฟืนจุดไฟเหรองั้นจะช่วยนายเองนะนี่ไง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 
อย่ายุ่งไม่เข้าเรื่องนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงแต่ฉันอยากจะช่วยนี่นะ
มันมีแต่กิ่งไม้สดนะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
อ๋อ เจอแล้วแล้วอันไหนอีกอ๋อ โอ้ย ก็ ขอโทษนะ อ๋อ เออ ถามหน่อยสิ คือนายน่ะทำไมรู้เรื่องโปรมิเนนซ์ด้วยล่ะ ที่จริง ฉันน่ะ ตั้งใจจะถามตั้งนานแล้วล่ะ นี่ทำไมนายถึงต้องมาเจอพวกเราสองคนอยู่เรื่อยเลยอ่ะ อ๋อ อะไรเนี่ย เอาอีกแล้ว ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ เพราะอะไรกันนะ คืองี้นะคือว่าคือทำไมจู่ๆเป็นแบบนี้ สงสัยเราคงจะหิว เออ เฮ้ยน่ากินจังเลย อุ๊ย เราฝึกมาอย่างดี เรียบร้อย อ่ะ หางล่ะ ฮะ ได้
ให้ตายสิ เธอนี่ชอบหาเรื่องอยู่เรื่อยเลย
ขอบคุณนะฉันไม่เป็นไรแล้ว มันแปลกจริงๆนะเนี่ย ใจมันเต้นตึกตักเลย
รีบไปเถอะ ฉันอยากกลับก่อนมืดน่ะ
เอคลิปส์ ไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ
ไฟ
ท่านไฟ
แปลกจังเลยเมื่อกี้ยังมีเสียงตอบอยู่เลยนี่นา
นี่มันก็จะมืดแล้วนะเนี่ย เอ้ย
ฮะ
เอ้ย
<laughs> กลัวเหรอฮะ
นี่ให้พูดเป็นเล่นนะผมเป็นผู้ดูแล princess นะครับแค่นี้น่าจะไปกลัวได้ยังไงกันเล่าโธ่ไม่มีทางหรอก เฮ้อ ไอ้ย
อ๋อ น่ะอะไรนะ
เย้ยเย้ย
เฮ้ย ฮะมาสิ
เย้ย ไอ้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 สั่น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 
เฮ้ยอยู่ไหน
เงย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 
อ๋อ อ๋อ ฮะท่านไบรท์
Princess เบรน
ให้ลองออกไปที
เอ้ย เอ้ยมานี่ได้ยังไงคะ
มีเสียงล่ำลือหลายเรื่องเกี่ยวกับป่านี้ เราเลยแวะมาสำรวจดูหน่อยอ่ะ
เสียงล่ำลือเหรอคะ
ใช่ ผู้คนที่เคยเดินผ่านป่านี้ต่างก็เคยเจอเรื่องสุดระทึกกันทั้งนั้นเขาเลยเรียกป่านี้ว่าป่าผีสิง
เฮ้ยป่าผีสิงเหรอน่ากลัวชะมัดเลย
ท่านไบรท์น่าสมกับที่เป็นเจ้าชาย ทั้งที่รู้ยังกล้ามาคนเดียวอีกนะ เออ
เพราะฉันเป็นเจ้าชาย คนเป็นเจ้าชายก็ต้องทำหน้าที่ของเจ้าชายนะสิ
โอ้โหเท่สุดๆไปเลย
พวกเธอรีบไปจากที่นี่กันดีกว่านะ เอ้าแล้วไฟหายไปไหนแล้วล่ะ
อ๋อไฟเกิดเรื่องนะคะโดนเอคลิปเอาตัวไปแล้วล่ะค่ะ
อะไรนะ ถ้างั้นต้องรีบ ไปตามเขาแล้วล่ะ
อ๋อ
เอ้ย
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮะ
ย่า ฉันเพิ่งมาจากต้นน้ำ
พวกเราก็เหมือนกันค่ะ
งั้นไฟน่าจะอยู่ที่ปลายแม่น้ำนะ
ค่ะเฮ้ยยังกับฝันไปเลยแน่
ฉันจะให้เธอฝันดีสุดๆเลย
นี่แม่น้ำนั่นน่ะมันอยู่อีกไกลไหมล่ะ
ในเนี้ยมีทางเดินเส้นเดียว จริงๆเราไม่น่าหลง
แต่ว่า บุ๋ย จะหยุดก็บอกกันก่อนสิฮะ ทำไมสูงจัง เฮ้ยอย่าเพิ่งคิดนอกเรื่องสิเรา จะเอายังไงต่อดีอะ
ฉันจะไปหาเส้นทางก่อน ตามไปก็เกะกะเปล่าๆเธอรอฉันอยู่ที่นี่ก็แล้วกันนะ
ฮะ ตรงนี้เหรอล้อเล่นใช่ไหม ฉันกลัวนะฉันอยู่ไม่ได้หรอก ขอร้องล่ะอย่าทิ้งฉันไปเลยนะ
เธอก็ปล่อยฉันก่อนสิ ไม่งั้นฉันจะทิ้งไว้ที่นี่นะ
ได้แต่ว่านายห้ามทิ้งฉันไว้นะ
นี่จริงๆเลย
เจ้านี่ก็คงจะกลัวเหมือนกันนั่นล่ะ
เรจิน่าน่ะมันไม่ขี้กลัวเหมือนกับเธอหรอก
เอ๊ะอ๋อเหรอเจ้านี่มันชื่อเรจิน่าอย่างนั้นเหรอ เขาก็ไม่ใช่คนเลวหรอกนะ เขาจะต้องมีเหตุผลอะไรแน่ๆเลย เอคลิปส์นะ
มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก
คู่นี้ก็มีอะไรให้ลุ้น <laughs> สนุกจริงๆ สนุกจริงๆ
Princess ไฟ
ท่านไฟ
ท่านไฟ
จ้าจ้าเฮ้ยได้ยินอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเมื่อกี้เราก็ได้ยินพวกเราถึงเดินไปที่ต้นน้ำยังไงล่ะ
งั้นเหรอ
ฮะ
จริงๆแล้ว ทุกคนที่เจอเรื่องสุดสยองน่ะ ตอนแรกก็จะได้ยินเสียงแปลกๆกันทุกคนเลยล่ะ
เอ๊ะ
และไม่ใช่แค่นั้นนะเดี๋ยวดูสิ
ต้นไม้นั่น
พวกเราน่ะเดินวนกลับมาที่เดิมนะ
จริงด้วยสิตอนที่เรามาถึงแม่น้ำก็เจอต้นไม้ต้นนี้นี่นา
อะไรนะ แบบนี้ไม่ได้การแล้วล่ะ Princess ไฟ
ถ้าใช่ไฟจริงๆก็ส่งเสียงตอบเราด้วยนะ
ส่งเสียงตอบพวกเราด้วย
เฮ้ยเสียงแรงกับปูโม่ ฉันอยู่ตรงนี้
ป่านี่มัน
เรนไฟใช่ไฟตัวจริงหรือเปล่า
จริงสิฉันกำลังจะไปหาเธอ ฮะต้นไม้ใหญ่ เรน
อุ้ยต้นใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยแฮะ
เรน
เดี๋ยวฉันจะไปฝั่งโน้นนะ
เบรนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไว้ใจ
เรนไฟ เรนไฟปลอดภัยใช่ไหม
โล่งออกไปที
ฮะ
นี่มัน
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย อะไรกันนะ อะไรกันวะ
ทำไมจะเป็นอย่างนี้ล่ะ
ไอ้ฉันกลายเป็นท่านไบรท์ไปแล้วเหรอเนี่ยไอ้
เรน
ทำไมแต่งตัวอย่างนั้นล่ะฮะ
แต่ว่า
จริงๆแล้วชุดเนี้ยมันก็เท่ดีนะ
มันน่าขำตรงไหนกันล่ะเนี่ยน่าเกลียดจะตายไป
ซูโม่
ทำไมผมต้องแต่งชุดผู้หญิงด้วยเล่าแบบนี้ผมไม่ตลกด้วยนะขำไม่ออกเลย ไม่ไหวไม่ไหว พอได้แล้ววันนี้นะเดี๋ยวฉันจัดการเองนะ Princess Fire Princess Rain สบายดีกันหรือเปล่าเล่า
พี่โอชุดนี้เหมาะเลย
น่ารักจังเลย
การช่วยเหลือเจ้าชายมันเป็นหน้าที่ของเจ้าหญิงนะ มันชักยังไงยังไงช่างเถอะช่างเถอะผมมาแล้วมาแล้ว
Princess ไฟเรน
ฮะ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันเนี่ย
ฮะ
ทุเรศที่สุด
ฮะ
ต้องหาทางกลับไปเป็นแบบเดิมให้ได้เลย มันบ้าอะไรกันเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย
แม่น้ำนี่
มันลึกขนาดนี้เชียวเหรอ
เอ๊ะ
เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้อะ ทำไมล่ะ ตายแน่เลย
ทำอะไรกันน่ะ
กำลังจะจมน้ำไงใครก็ได้ช่วยด้วย
เรากลับมาอยู่เหนือน้ำแล้ว
เป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
เอ๊ะ ท่านไบรท์
เอ็กซ์ อ้าว เมื่อกี้นี้เขาเห็นหมดเลยเหรอ
อ๋อเราไม่เห็นหรอกที่ว่ายท่ากบนั่นน่ะนะ
น่าอายชะมัดอาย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 
รู้จักอายเป็นเลยเหรอเนี่ย
อ๋อระวังจะเป็นหวัดนะ
เฮ้ย
อันนี้
ขอบคุณนะ
เอ๊ะ
เอออาฮ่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 า ฮ่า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 ชิว
อ๋อ เอาจะไปไหนอะ
จะไปไหนมันก็เรื่องของฉันนะ
ยังไปไหนไม่ได้หรอกนะทำไมจะต้องตามรังควาน princess ทั้งสอง ทำไมถึงไม่ตอบล่ะถ้าไม่ตอบวันนี้ได้เจอดีแน่
ดาบของคนอย่างนายนั่นเหรอ คิดหรือว่าฉันจะกลัว
อะไรนะ เฮ้ย
พอเถอะนะทั้งสองคนพอ
อย่ามีเรื่องกันเลย
เอ้ย เฮ้ย
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ทำไงดี
ไม่เอาแล้วนะ
ถ้าอย่างนั้นก็มีทางเดียวแล้วล่ะ
เอาไงก็เอากัน
เอาเลยไหมล่ะ
เอาเลย
ไฟไฟไฟ เรนเรนเรน โลมิเนนเรดอัพ ดวงดาวระยิบระยับ
ความมืดเอ๋ย
เจ้าจงหายไป
สำเร็จแล้ว
ชโยชโย
อะไรเหรอ
อะไร
แค่มันกลับมาสว่างอย่างเดิมอ่ะ มันจะไปช่วยอะไรได้ ทำไมไม่ขอให้เราได้ออกไปจากป่านี้ได้ล่ะ
งั้นขออีกรอบ
อุ๊ยผ่านหมดซะแล้ว
ก็เมื่อกลางวันแล้วเพิ่งใช้บนเขานี่นา นั่นใครนะ
เดี๋ยวจะให้พวกเจ้าได้ฝันหวานกันต่อ
เลิกเล่นบ้าๆได้แล้ว
เย้ยไอ้โอ้ยไอ้ไอ้
อ๋อ
เงอ สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อสมเสร็จสโนวี่ที่ชอบกินความฝันนะครับ
สมเสร็จเหรอ
เจ้านี่น่ะเหรอที่ทำให้เราเจอเรื่องเพี้ยนๆนั่นน่ะ
เพี้ยนอะไรกันเล่านั่นน่ะความฝัน
จะยังไงก็ช่างเถอะ
เงย
นายทำแบบนี้ทำไมกันน่ะ
เพราะผมจะรอกินความฝันอยู่ในป่าแห่งนี้นะครับ ก็มันอร่อยมากเลยนี่นา ผมก็เลยให้ทุกคนที่เข้ามาในป่าแห่งนี้มีความฝันกันยังไงครับ
เอ๋ย
เอ๊ะ เป็นอะไรไปอะครับ มากินด้วยกันหลายๆคนอร่อยกว่ากินคนเดียวเยอะเลยนะครับ มากินด้วยกันดีกว่านะ กินยังไงก็ไม่อ้วน เอ๊ะ รู้แล้วล่ะ สงสัยว่าฝันที่ผมสร้างให้จะไม่ถูกปากเลยสิ งั้นก็น่าจะบอกกันตั้งแต่แรก หรือว่าไม่ชอบบรรยากาศที่นี่นะ
พวกเราไม่อยากได้
เอ๊ะ ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อน ผมเข้าใจพวกคุณแล้วล่ะครับ ผมจะไม่แกล้งคนที่เดินทางผ่านมาอีกแล้ว ต้องขอโทษด้วยนะครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ แต่ว่าสักนิดไม่ดีเหรอ
ไม่ต้อง
ไงขอโทษครับ
กวนประสาทชะมัด
แต่ว่าถ้าเป็นเค้กอร่อยเราคงไม่ปฏิเสธหรอกนะ
ฉันจะกินให้เรียบเลย
นะ จริงๆด้วยนะ
นี่กะแล้วเชียว
ระวังนะไฟ
ฮะ อ๋อ เรจิโน่
นี่นายคิดจะทำอะไรเจ้านั่นน่ะ
ฉันจะไปรังแกสัตว์ทำไม
มันจะมาแก้ตัวเลย
เดี๋ยวก่อนไบรท์
เขาอาจจะคิดขโมยรูเช่ไปก็ได้นะครับ
เอคลิปส์
แทงใจดำละสิต่อไปนี้ห้ามเข้าใกล้ Princess ไฟอีกนะ
อ๋อ
ใครที่กล้าทำร้ายไฟ ฉันไม่ปล่อยไว้แน่
อ๋อ หรือว่าท่านไบรท์จะชอบไฟ
ฉันสนแต่พลังโปรมิเนนซ์เท่านั้น เรื่องของยายเนี่ยฉันไม่สนหรอก แล้วอย่าตามฉันมาอีกล่ะ อย่ามาทำฉันเดือดร้อน
อย่าเศร้าไปเลยนะไฟ
ฉันจะเศร้าเรื่องอะไรเล่านะ
เอาระวังหน่อยสิ
ขอบคุณนะ
ก็ฝ่ายน่ะชอบทำอะไรไม่คิดนี่
ฮะ
ทำให้คนอื่นเขาเป็นห่วง ยังจะนั่งยิ้มอยู่ได้อีกเหรอ
ฮะ ทำไมต้องมาว่ากันด้วย
ก็มันไม่จริงหรือไงล่ะ แถมยังทำตัวสนิทสนมกับเอคลิปเขาอีกด้วยล่ะ
ฮะ คนอย่างหมอนั่นน่ะฉันไม่อยากญาติดีด้วยหรอกนะ ทำไมต้องมาประชดกันด้วยเล่า
ที่ฉันพูดมามันไม่จริงหรือยังไงเล่า
เป็นอะไรไปอีกแล้วปะโถเอ้ยอยู่ๆก็มางอนกันซะงั้นน่ะสองคนเนี่ย
ミラクルリン夢で踊りましょう。キラキラリン光の彼方。ミラクルリン影も踊り出す。楽しいことばかりしようね。日差し浴びて花は咲くよ、素敵な笑顔。そうよ私たちも広がる花笑っていよう。不思議な星双子の姫、おしゃまなおしゃれファンタジー。キラキラ星夢ララ、ゆらゆら星恋ルンルン、仲良しでもライバル。いたずらなら大好き、おまじないをかけましょう、お日様のステージ。ミラクルリン夢で踊りましょう。キラキラリン光の彼方。ミラクルリン影も踊り出す。楽しいことばかりしようね。
ตัวอย่างตอนต่อไปครับ
ทำอะไรนะปูโม
นึกอะไรแต่เช้าเชียว
ติดตามชมดวงดาวมหัศจรรย์
เรียนวิชากับปูโม่
สองฝาแฝดทะเลาะกันเอง อย่าลืมติดตามชมนะคะ
งั้นก่อนลากันไป
คำทำนายของวันนี้ ไปดูกันเลย วันนี้ต้องไปปิกนิก
จะหาอะไรไปกินดีล่ะ ต้องสนุกกับเพื่อนๆให้เต็มที่
รับรองได้เที่ยวอย่างสนุกแน่นอน